วันนี้มาให้กำลังใจใช่ไหมครับพี่แพรลี่อ่ามาสังเกตการค่ะมีอะไรอยากฝากถึงท่านสวสองร้อยห้าสิบคนไหมฮะอยากให้เคารพเจตนารมณ์ของประชาชนครับคุณแพรลี่ไพวันนะครับท่านผู้ชมครับน่าจะเดินทางมาให้กำลังใจพรรคก้าวไกลหรือเปล่านะฮะวันนี้มาให้กำลังใจใช่ไหมครับพี่แพรลี่มาสังเกตการ์ดค่ะสังเกตการ์ด มาสังเกตการโดยเฉพาะฝั่งของสวด้วยหรือเปล่ามาหลวงอย่างนี้อ่าสสด้วยค่ะสสด้วยมีอะไรอยากฝากถึงท่านสวถึงร้อยละสิบคนไหมฮะอยากให้เคารพเจตนารมณ์ของประชาชนครับเน่ในส่วนของกองทัราฮะจำข่าวทีมาถึงของ่ายน้องป๊อปอ่ะเอออยากให้ทำอะไรตามให้มันถูกต้องตามขั้นตอนเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนเขาจับตาเราอยู่ ดูให้มันเรียบร้อยให้มันเข้ารูกับสถานที่ที่นอนครับไม่ใส่สีส้มไม่ค่ะสีม่วงเพราะว่าพี่เจมย์สีส้มแล้วขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจเฟซบุ๊กคมชลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube, TikTok, Twitter แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ